สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่องนุ้ยอ้วนจังอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามีเมนูเอ่อง่ายๆอีกแล้วเหรอ ใช่อีกแล้วแหละ <laughs> เป็นเมนูขนมจีนค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมจีนน้ำยากะทินะคะ แต่วันนี้น้ำยากะทิของเราเนี่ยนุ้ยจะใช้เป็นของที่เราสามารถหาซื้อได้ในซูเปอร์หรือว่าในเซเว่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราจะทำด้วยจากปลาทูน่าค่ะทุกคน อันนี้ใช้ปลาทูน่ายี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็น้ำกะทิก็ใช้น้ำกะทิกล่อง เพราะว่าบางครั้งการหาของสดช่วงนี้มันจะค่อนข้างยากเนาะ ก็เลยเอาของที่สามารถหยิบซื้อได้ในซูเปอร์หรือในเซเว่นเนี่ยมาลองทำกัน เพื่อนๆใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยจะเป็นทูน่าในน้ำแร่นะ แล้วก็น้ำกะทิเดี๋ยวเรามา อ๋อ แล้วก็ในส่วนของเครื่องปรุงเนี่ยพริกแกงเนี่ยค่ะ เพื่อนๆตอนซื้อให้สังเกตที่เขียนว่าพริกแกงคั่วหรือพริกแกงกะทินะคะ เอาแบบสำเร็จรูปมาเลย ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็กะปิค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็มีใบมะกรูดเพิ่มความหอมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตัวสำหรับปลาทูน่าเนี่ยค่ะ เราใช้เฉพาะเนื้อนะ ไม่ได้ใช้น้ำเขา ให้เราเปิดเทน้ำเขาออกนะคะ จะใช้เป็นแบบตัวที่เป็นสเต็กหรือจะใช้ที่เป็นแซนด์วิชก็ได้ เอาที่หาได้นะคะ นี่นุ้ยใช้ฝาปิดแบบนี้ แล้วนุ้ยก็เทน้ำออก ทุกคน ไม่ต้องไปใช้กระชอน เปลืองต้องล้างอีก แบบนี้ก็ได้ แล้วก็กด น้ำมันก็จะออกหมดเลย นี่เห็นไหม โดยที่เนื้อไม่หลุดออกมา แค่นี้ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาขึ้นเตากัน โอเค ทุกคน ตอนนี้เราเปิดเตานะคะ เติมน้ำลงไปก่อนนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำกะทิของเราไปนะคะ อันนี้นุ้ยใช้ขนาดกล่องสองร้อยห้าสิบนะคะ นี่ ใส่ไปให้หมดเลย เขย่ากล่องด้วยนะคะ เผื่อมันมีการตกตะกอนอยู่เนาะ โอเค ต่อมานะคะ ใส่พริกแกงลงไปโลด ประมาณหนึ่งช้อนพูนๆนะคะ ทุกคน หรือถ้าใครกลัวเผ็ดลดปริมาณลงได้ ตามด้วยกะปินะคะ อ่า แล้วก็ นี่ แล้วก็คนเครื่องแกงส่วนผสมนะ เอ่อ ปกติ คือถ้านุ้ยทำอ่ะ นุ้ยจะไม่ชอบที่มันเป็นตะกอนลอยนึกออกปะ ที่มันเป็นไข่ไข่กะทิแตกอ่ะ ก็หมั่นดูว่าอย่าให้มันเดือดมากเกินไปจนกะทิแตกมัน อืม ประมาณนี้ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยใบมะกรูดนะคะทุกคน ฉีกลงไปโลด เอาจริงแค่นี้มันก็เป็นน้ำยาได้แล้วนะ แค่แบบว่าเราหาซื้อเครื่องแกงที่พริกแกงที่อร่อยอร่อยอะทุกคน คือถ้าโขลกเองไม่เป็นก็ซื้อง่ายง่ายมากง่ายนิดเดียว แล้วก็ซื้อเก็บมาไว้ในตู้เย็นก็ได้ แล้ววันที่เราอยากกินเราก็แค่ทำกินแค่นั้นเอง เดี๋ยวรอเดือดนะคะ เติมน้ำอีกนิดนึง ไม่อยากให้มันข้นมากเกินไป โอเค เดือดแล้วให้เราใส่ปลาทูน่าลงไปได้เลย รับรองได้จะเป็นพริกแกงเป็นอะไรนะ น้ำยากะทิที่ เนื้อเยอะมาก เพราะว่าเราใส่หมดกระป๋องเลยค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลย อืม นี่ แล้วก็รอเดือด เดี๋ยวเรามา ปรุงรสกัน ทีนี้ นุ้ยอยากให้ทุกคนชิมก่อนเพราะว่าตัวเครื่องแกงเออเวลาเราซื้อพริกแกงอะค่ะทุกคนทุกคนต้องดูก่อนว่าพริกแกงยี่ห้อที่เราซื้อมาหรือเจ้าที่เราซื้อมาเนี่ยเขาใส่กะปิมาหรือยังถ้าเขาใส่กะปิมาแล้วเราไม่ต้องใส่เพิ่มนะคะมันจะเค็มเกินไปแล้วก็ตัวกะปิที่เราใช้ความเค็มของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นนะให้เราชิมก่อนว่ารสชาติมันเป็นยังไงแล้วค่อยปรุงนะ อืมโอเค สำหรับนุ้ยความเค็มนุ้ยว่าค่อนข้างที่จะได้แล้วแต่นุ้ยจะเติมเกลือเพื่อความเข้มข้นแล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึงเพื่อให้กลมกล่อมค่ะ เกลือแค่แบบหนึ่งหยิบมือนะคะทุกคนสองหยิบมือจบ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลทรายประมาณนี้นะคะ จริงๆประมาณหนึ่งช้อนชา ประมาณนั้นใส่สองครั้งก็ตกประมาณ เกือบเกือบสองช้อนชานะคะ อืมแล้วก็คนเขาด้วยนะนิดนึงอย่าให้เขาติดก้นหม้อมากเกินไป เดี๋ยวรอเดือดเพราะว่าตัวน้ำกะทิมันเป็นน้ำกะทิแบบพาสเจอร์ไรซ์ใช่ไหมมันไม่ใช่กะทิสดเราเคี่ยวเขานิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟนะคะ ถ้าหากทุกคนคิดว่ามันข้นไปสามารถเติมน้ำเปล่าได้นะแต่หนูว่าแบบข้นๆคือมันคลักๆอ่ะทุกคนเข้าใจคำว่าคลักๆไหมอ่าโอเคตอนนี้เดือดได้ที่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาปิดเตาแล้วไปพร้อมกินกันได้เลย ได้เวลาตักเสิร์ฟกันค่ะทุกคน มันเด็ดค่ะคุณผู้ชมนี่ เนื้อปลาเน้นๆนะคะรสชาติอร่อยจัดจ้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำยาปลาทูน่านะคะ ทุกคนทำง่ายมากไปลองทำกันดู และขอฝากทริคไว้ฝากทริคไว้สำหรับคนที่เอ่อเป็นเมนูไดเอทเปลี่ยนจากตัวน้ำกะทิให้เป็นนมสดก็ได้นะคะ นมสดพร่องมันเนยอะไรอย่างเงี้ยก็จะอร่อยเหมือนกันค่ะทุกคนเอาเป็นว่าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์กันไว้ใต้โพสต์นะคะ ถ้าใครไปลองทำดูแล้ว รสชาติเป็นยังไงมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย